สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเทปวิดีโอการรีวิวอีกแล้วค่ะ มารีวิวผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่นะคะ ที่สาลี่ได้ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของ Oriental Princess นะคะ ชื่อของเขาก็คือ Twisty Cream Eye Shadow นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นดินสอแท่งแบบนี้มาในแพ็กเกจกล่องแบบนี้นะคะอ่ะฮะ ก่อนอื่นนะคะ ก็คือเป็นครีม Eye Shadow แบบนี้เปิดมาแล้วก็ twist ก็คือหมุนขึ้นหมุนลงแบบนี้นะคะโอเค สีที่ได้มานะคะก็คือสี ศูนย์สอง Rose Gold นะคะครีม Eye Shadow เล่าเท้าความก่อนว่าทำไมถึงมีครีม Eye Shadow และใช้ใช้ทำอะไรนะคะ ปกติในชีวิตประจำวันของสาลี่เนี่ยก็ใช้ครีม Eye Shadow ทุกวันอยู่แล้ว แต่ตัวที่ใช้บ่อยๆ ใช้บ่อยๆเลยก็คือจะเป็นตัวนี้ของ MAC นะคะ เป็น MAC Paint Pot นะคะ สีที่ใช้บ่อยๆก็คือสี Bare Study เป็นสีออกแชมเปญแบบนี้นะคะอ่ะฮะแชมเปญขาว ออกขาวๆนะคะ ทีนี้ ตัวเนี้ยของ MAC เนี่ย มันค่อนข้างแพง มันราคามันอยู่ที่เอ่อสองร้อยแปดสิบ เออไม่ใช่ พูดผิด แปดร้อยยี่สิบ พูดกลับกัน ของ MAC Paint Pot นะคะ อีกทีเอ่อแปดร้อยยี่สิบ นะคะ ราคาปกติทั่วไป ยกเว้นตัว Holiday Collection ตัวนี้นะคะ ราคาเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ บาท เพิ่มมาทำไมไม่รู้ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าแพ็กเกจมั้ง แพ็กเกจเป็นสีขาว แต่จริงๆข้างในก็คือไม่มีอะไรเป็น Paint Pot เนื้อธรรมดาเหมือนกัน แล้วก็เป็น น้ำหนักก็เท่ากันด้วยอยู่ที่ ห้า กรัมนะคะ ก็ แปดร้อยยี่สิบ นะคะ ตัวของเขาเนี่ย สามารถทาเป็น eyeshadow base ได้เลย โดยที่ไม่ต้องพึ่ง primer ทั้งหลาย eye primer ที่เราใช้กันอยู่ที่เพื่อนๆรู้นะคะ ตัวนี้จะเป็นของนา ถ้าเพื่อนๆมีของ Too Faced หรือของ Urban Decay ก็เหมือนกันนะคะ เป็นลักษณะเดียวกัน ที่จะทำให้สีของ eyeshadow มันชัดขึ้นถูกไหมคะ ทำให้สีของ eyeshadow มันมันแจ่มขึ้น มันมันได้สีที่เป็น true color ก็คือสีไหนก็ได้สีนั้น แต่ว่าบางทีเนี่ย ไอ้เจ้าตัว eyeshadow base หรือ primer เนี่ย มันเป็น ส่วนใหญ่แล้ว โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นสี invisible ก็คือทาลงไปแล้วมันจะเป็นครีมขาวๆแบบนี้ เสร็จแล้วพอเราเบลนไปมันก็จะ คือมันจะไม่มีสีอะไรถูกไหมคะ มันก็จะเป็นสีผิวของเรา ซึ่งบางทีมันก็มีข้อดีและข้อเสีย สำหรับบางคนที่บางทีเอ่อเปลือกตาข้างบนเนี่ยมีเส้นเลือดฝอยเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันบางทีมันกบ ลบแบบนั้นไม่ได้ บางคนอาจจะใช้รองพื้นทับอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสาลี่ไม่ไม่ได้ทารองพื้นทับที่ตรงเปลือกตา แต่ว่าจะใช้ครีมอายแชโดว์แทน เอ่อของ Bare Study ที่เป็นสีนี้ประมาณนี้สีเป็นสีแชมเปญนะคะ อันนี้ ทาออกมามันก็จะได้เป็นแชมเปญ แล้วแต่เราอยู่ที่ว่าเราทาเข้มทา ทาน้อย อ่ะ อันนี้อาจจะเห็นขึ้นมาช่วงนี้ใช่ไหมคะ พอเราใช้ eyeshadow แตะลงไป eyeshadow ที่เลือกก็จะเป็น อ่ะ สมมติเราเลือกสีออกแบบ สีนี้สีอ่อนๆหน่อย ถ้าเราแตะไปตรงที่ไม่มี eyeshadow base สีมันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเราแตะไปตรง สีที่ ตรงพื้นที่ที่มันมี eyeshadow base สีมันจะชัดขึ้น อืม สีมันจะชัดขึ้นแล้วมันก็จะเป็นประกายมากยิ่งขึ้น อ่าฮะ มากกว่าตรง เอ่อ มากกว่าตรงที่ไม่มี เวลาเกลี่ยๆแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ Paint Pot เนี่ยสามารถใช้ทาเป็นเบสได้เลย โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาตัวนี้ เขาก็จะอยู่ค่อนข้างนานอยู่ อยู่หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่เปลือกตาค่อนข้างมัน เอ่อ เป็นคนที่เหงื่อออกง่าย ต้องอยู่กลางแดด เอ่อ บ่อยๆ เนี่ย แนะนำให้ใช้คู่กันนะคะ เอ่อ แนะนำให้ใช้คู่กัน เพราะถึงแม้ว่า เอ่อ คุณสมบัติของเขาจะเป็นตัวป้องกัน ป้องกัน อายแชโดว์เป็นคราบแล้ว แต่มันก็ยังไม่พอสำหรับคนที่เปลือกตามันอย่างซารี่เนี่ยไม่พอแน่ๆ ถ้าเกิดว่าจะให้อยู่ทันนานๆ แบบว่า แปดเก้า ชั่วโมงอะไรเงี้ยคงไม่ไหว แต่ถ้าเกิดเป็นแบบสักสักห้าชั่วโมงอะไรเงี้ยน่าจะอยู่ ฉะนั้นถ้าเกิดจะอยู่อยู่นานๆใช้ Eye Primer ดีกว่า ของซารี่ก็มีของ แม็ก สองชิ้นนี้นะคะ ของชิ้นนี้ ตัวอื่นๆ Eyeshadow Cream ตัวอื่นที่ซารี่มีก็คือเป็นของ Bobbi Brown ตัวนี้ Bobbi Brown ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Long Wear Cream Shadow นะคะ เอ่อ เนื้อข้างในเป็นแบบนี้ เป็นสีแบบนี้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ได้ Product สามจุดห้า กรัม แพงกว่าของ แม็ก อีกนะคะ แม็ก นี่ได้ ห้า กรัม แปดร้อยยี่สิบ อันนี้ พันหนึ่ง ได้แค่ สามจุดห้า กรัมเองนะคะ อีกตัวหนึ่งที่สาลีใช้อยู่ก็คือตัวนี้เป็นของ Victoria's Secret นะคะ Beauty Rush Cream Shadow ชื่อสีว่า Glam Pain นะคะ เอ่อ ตัวนี้จะบอกว่าเป็นฝาแฝดกับ Bare Study ได้เลย เพราะว่าสีค่อนข้างเหมือนกันมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปเจอ ตอน ตัวนี้ค่อนข้างจะหายากแล้วแหละ เพราะสาลีซื้อนานแล้ว แต่ถ้าเกิดใครเจอนะคะ ก็คว้ามาได้เลย เพราะว่าค่อนข้างดี เนื้อ เนื้อจะเป็นเนื้อครีม แต่ว่าออกจะคล้ายๆมูสหน่อยๆ จะไม่ค่อยครีมมากนะคะ โอเค ทั้ง ทั้ง ทั้งหมดที่สาลีกล่าวมาเนี่ยเป็นครีมอายแชโดว์หมดเลย ก็อย่างที่บอกว่า แม็ก เป็นตัวเดียวที่ เอ่อ ไม่ใช่เป็นตัวเดียวสิ ของ Bobbi Brown นี่ก็ได้ ของ Bobbi Brown นี่ก็สามารถทาเดี่ยวๆได้โดยที่ไม่ต้องอาศัย primer เพราะเขามีคุณสมบัติ คุณสมบัติ เอ่อ ที่มัน สามารถ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ยับยั้งการเลื่อนเป็นคราบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วทั้งสองตัวนี้ทั้งของ Bobbi Brown แล้วก็ของของ MAC นะคะ แต่ว่าไอ้ Beauty Rush เนี่ยไม่ใช่ก็คือต้องลง Eye Primer ก่อนชัวร์ๆแน่นอนไม่งั้นมันจะเป็นคราบเออ โอเคของนาไอนาครีมครีม Shadow ก็เหมือนกันแต่ลี่มีอยู่อันนึงแต่ว่าไม่ไม่ได้เอามาให้โชว์ให้ดูตัวนั้นก็คือทาเดี่ยวๆไม่ได้ต้องอาศัย primer ด้วยนะคะโอเคทีนี้ มันแพงไอ้เจ้าสองตัวเนี้ยสาลี่คิดว่ามันค่อนข้างแพงไอ้แปดร้อยยี่สิบกับ Bobbi Brown หนึ่งพัน เนี่ยมันค่อนข้างแพงก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะไปหาไอ้ตัวที่มันถูกๆมีไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยตาม ห้างสรรพสินค้าของบ้านเราแต่ไม่ต้องแบบไปสั่งซื้อตามเว็บไซต์หรือของเมืองนอกอาจจะมีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเจอตัวนี้ ที่เมื่อกี้โชว์ให้ดูตั้งแต่ตอนต้นวิดีโอเนี่ยแหละค่ะว่าจะมารีวิวตัวเนี้ยนะคะเอ่อตัวเนี้ยพอเห็นปุ๊บแล้วนึกถึงอะไรรู้มั้ยนึกถึง เอ็น วาย เอ็กซ์ เอ่อ Jumbo Pencil Cream Shadow เนี่ยคล้ายๆกันคล้ายๆกันเลยไอ้เจ้าตัว เอ็น วาย เอ็กซ์ ตัวนั้นอะค่ะ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะเป็นของอเมริกาตัวนั้นเป็นครีมแบบนี้เหมือนกันเลยแต่ว่า เท่าที่ฟังนะคะไม่เคยใช้ ด้วยตัวเองเนี่ยไม่เคยใช้เพราะว่าไม่อยากสั่งมาจากทาง เว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่าพอดีว่า search YouTube แล้วเขาบอกว่ามันต้องมันค่อนข้างมันแล้วมันแบบว่าพอถ้าเกิดใช้เดี่ยวๆเนี่ยมันก็ เป็นคราบอยู่ดียังไงก็ต้องใช้กับ eye primer อยู่ดีก็เลยเราก็เลยแบบเอองั้นก็ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยแต่พอ พอเห็นตัวนี้ที่ที่ช็อปของ Oriental แล้วก็เลยเออไหนๆก็ไหนๆแล้วลองซะหน่อยแล้วพอดีมันมีโปรโมชั่นซื้อชิ้นที่หนึ่งเต็มราคาชิ้นที่สองครึ่งราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอันนี้นะคะ อยู่ที่เอ่อ สองร้อยสิบห้าบาทราคาเต็มแต่ว่าถ้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์รู้สึกว่าตอนนี้จะยังลดอยู่ที่ช็อป Oriental Princess ทุกสาขาจนถึงปลายเดือนธันวาไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะลองไปเช็คกันดูได้ ตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าถูกจริงๆแล้วขอบอกว่าทำ วิดีโอ อัดวิดีโอรีวิวเนี้ยไปหนึ่งรอบแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ รอบแรกเนี่ยเราไม่ได้ดูน้ำหนักไงว่ามันเท่าไหร่เราก็คิดว่ามันถูกไงสองร้อยสิบห้าบาทใช่ป่ะแล้วเมื่อเทียบกับของ MAC เนี่ยแปดร้อยยี่สิบของ Bobbi Brown พันหนึ่งโอ้ยอันเนี้ยถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่อย่าเพิ่งไปพูดถึงเรื่องราคามาดูคุณภาพก่อน คุณภาพเนี่ยเราบอกแล้วว่ามันเป็นครีมที่ค่อนข้างมันในขณะเดียวกันถามว่าของ MAC เป็นครีมไหมเป็นครีมแต่เป็นครีมที่ไม่มัน ไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไงเพื่อนๆต้องไปไปลองดูแตะตัวเอ่อ product ที่ที่ช็อปอะค่ะมันเป็นครีมจริงๆแต่มันเป็นครีมที่ไม่มันเหมือนกัน Bobbi Brown ก็เหมือนกันเป็นครีมที่ไม่มันแล้วแบบว่า long wear ของเขาเนี่ยก็ long wear จริงๆแบบว่าอยู่นานอะไรอย่างเงี้ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บว่ามันมัน แล้วมันถามว่ามันจะอยู่นานไหม คิดว่าไม่อะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็คิดซะว่า เอ๊ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ลองเอามาใช้คู่กับ eye primer ดีกว่า อะไรเงี้ย เผื่อมันจะช่วยได้ถูกไหม แล้วก็ลองวันแรกที่สาลี่ลอง เอ่อ ทา eye primer เหมือนเดิม เหมือนทุกๆวัน เสร็จแล้วลงตัวนี้ ตัวนี้แทน เสร็จแล้วก็ลง eye shadow ผงธรรมดานะคะ eye shadow ผงธรรมดา ก็อยู่โอเค สี่ห้า ชั่วโมง โอเค แต่พอเริ่ม เจ็ด หก เจ็ด แปด ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย ก็เริ่มมีแบบเป็นคราบนิดๆอะค่ะ แต่ไม่แย่มาก ก็คือเป็นคราบเห็นได้ แต่ว่าสามารถแบบ เอามือไปแตะๆ fix แก้ๆได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นคราบนิดๆ โอเคนะ ทีนี้พอเมื่อวานเราอยากรู้ว่า เอ๊ะ มันจะมีคุณสมบัติเหมือนกับของ แม็ก กับของ Bobbi Brown ไหม ที่เราสามารถทาเป็นเบสได้เลย โดยที่ไม่ต้องพึ่ง eye primer คำตอบที่มีอยู่ในใจคือว่ามันคงไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละ ใช่ไหม เพราะว่าดูจากสภาพที่เห็นเนี่ยมันเป็นครีมค่อนข้างมัน คิดว่ามันแบบว่าคงไม่ไม่ดีขนาดนั้น แต่ก็ลองลองอยู่ดี ก็เลยก็ลองทาอันนี้ค่ะ เป็นเป็นเบสไปเลย โดยที่ไม่ใช้ eye primer สรุปว่ายังไม่ทันจะได้ก้าวเท้าออกจากบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นคราบไปหมดละ แบบเป็นคราบแบบแย่มากอะ่ะ เป็นคือแบบ ไม่มีอายแชโดว์ลงเลย เป็นคราบเป็นเส้นๆน่ะ นึกออกไหมแบบว่าเหมือนฉันไปตากแดดตากระกำอยู่ กลางแดดอะไรพวกเนี้ย แต่คือไม่ได้ไปทำอะไร คือแต่งหน้าเสร็จแล้วก็แบบว่านั่งอยู่ในบ้านสักแป๊บนึงแล้วก็ ก็เอามาดูกระจก โอ้โห เป็นคราบไปแล้วอ่ะ เออ เราก็เลยรู้สึกว่า เออ มันไม่ได้ ทีนี้ เราก็เลยคิดว่า เออ มันก็ตามราคานะ ก็คุณภาพก็ตามราคา แต่ถามว่าวันนี้ที่สาลี่ใช้ เอ่อ ใช้ eye primer ก่อน แล้วก็ลง ตัวนี้เสร็จแล้วก็แตะ eye shadow ทับอีกทีหนึ่ง eye shadow ผงทับอีกทีหนึ่ง ถามว่าอยู่นานไหม ก็อยู่นาน อยู่ ได้อะเพื่อนๆ อยู่ได้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงอะไรเงี้ย อยู่ได้นะคะ ก็ตามคุณภาพ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราคานิดนึง ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ทำวิดีโอรีวิวไปแล้วรอบนึง แต่พอดีเอะใจว่า เอ๊ะ มันถูกจริงเปล่า มัน มันฟังแล้วเหมือนจะถูกอะ ฟังเหมือนจะถูก สองร้อยสิบห้า บาท แต่พอดีมันมาเห็นน้ำหนักของของที่ที่ได้มาบนกล่องเนี่ย เขาเขียนปริมาณสุทธิ หนึ่งจุดห้า กรัม แล้วก็แบบตกใจ เฮ้ย หนึ่งจุดห้า กรัมเหรอ มัน สองร้อยสิบห้า บาท แต่ว่าของ แม็ก เนี่ย มัน ห้า กรัมเนี่ย มัน แปดร้อย ยี่สิบ บวกลบคูณหารแล้วเนี่ย ก็สมมติว่าเอาง่ายๆ อันนี้ หนึ่งจุดห้า ใช่ป่ะ ถ้าบวกลบคูณหารแล้ว ถ้าจะให้เท่า เขาเรียกว่าไงล่ะ คือบวกลบคูณหารแล้วมันไม่ได้ถูกอ่ะ เออ มันไม่ได้ถูก มัน มันราคาสมมุติว่าถ้าบุ ถ้าคูณไปให้ได้ห้ากรัมอ่ะ ถ้าคูณไปให้ได้ห้ากรัมอ่ะ มันอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยสิบหกบาท เมื่อกี้สาลี่ลองนั่งใช้เครื่องคิดเลขบวกดู มันอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยสิบหกบาท ถ้า ถ้า ถ้าเกิด ถ้าเพื่อน ถ้าเพื่อนๆพอคิดเลขเก่ง คิดเลขตามไปด้วยนะ อันนี้ หนึ่งจุดห้า กรัม สองร้อยสิบห้า บาทใช่ปะ ถ้าเราจะให้มันปริมาณเท่ากับของแม็กอะ ห้ากรัม เพื่อนๆลองบวกลบคูณหารเอา มันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยสิบหก บาท มันก็ไม่ได้ถูกนะ ของแม็ก แปดร้อยยี่สิบ เนี่ย ถ้าเกิดเราไปซื้อตามช่วงที่มันแบบลด สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังจะถูกลง หรือถ้าใครฉลาดซื้อกับพวก เอ่อ เว็บไซต์ที่เขาสามารถสั่งมาได้ทีละเยอะๆ แล้วมันจะได้แบบว่าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกเนี้ย มันก็ถูกลงกว่านั้นอีกอะ ซึ่งเราเราคิดว่า เฮ้ย คุณสมบัติมันค่อนข้างดีกว่ามาก แล้วก็แบบราคามันก็ค่อนข้างไม่ได้ต่างกันมากมายอะ อันนี้มันเหมือนจะถูกเพราะว่าปริมาณมันน้อยไง อันนี้มันเหมือนจะแพง แต่ว่านึกถึงปริมาณที่ได้อะ คือของสาลี่จะบอกว่า Paint Pot ของสาลี่เนี่ยใช้มาที่บอกว่าใช้เกือบทุกวันเนี่ย ไม่ใช่เกือบทุกวันอะ ทุกวันที่แต่งหน้าก็ใช้อะ เป็นปีเกือบจะปีอะ เออ เกือบจะปีแล้ว จำได้ว่าซื้อปลายปีที่แล้วช่วงธันวาเนี่ย นี่ธันวาปีนี้แล้วเนี่ยยัง ยังไม่หมดอะ เออ มันก็แบบ เพื่อนๆลอง ลอง ลองเอาไปคำนวณดูแล้วกันนะคะ ว่า ว่าไอสิ่งที่เราจ่ายไปกับสิ่งที่เราได้มา เอ่อ ปริมาณที่เราได้มามันต่างกันยังไง โอเค คิดว่ามีเท่านี้แหละ คิดว่าน่าจะพูดครบแล้วเรื่องคุณภาพนะคะ แต่ถามว่าสาลี่ชอบอันนี้ไหมก็โอเคไม่ได้ชอบมาก ถามว่าซื้อต่อไหม คงไม่ เพราะว่าถ้าเราเลือกคุณภาพกับราคาแล้ว เราขอเลือกตัวที่มันคุณภาพดี แล้วก็ราคาไม่ได้แตกต่างกันมาก มากมายถึงขั้นกับว่าโหแบบห้าสิบห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย โอเค คิดว่าน่าจะพูดถึงครอบคลุมแล้ว แต่ถ้าไม่ครอบคลุมตรงไหน แล้วก็เพื่อนๆมีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่สาลี่เพิ่งรีวิวไปนะคะ หรือเพิ่งจะพูดถึงไปในวิดีโอนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาข้างล่างก็ได้นะคะ แล้วก็จะรีบตอบให้เร็วที่สุดนะคะเอ่อขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชมวิดีโอของสาลี่มาโดยตลอดนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ แล้วก็ชอบไม่ชอบก็บอกกันบ้างนะคะ จะได้มีกำลังใจทำวิดีโอขึ้นมาใหม่ๆขึ้นมาอีกนะคะ โอเค วันนี้หมดแล้วค่ะ เจอกันรอบหน้าเทปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย